คืออะไรยังไม่มีหนึ่งเลยตบมือแล้ว สอง สาม สี่ พร้อมนะครับ อ่าช่วยกันก่อนเดี๋ยวเราจะได้มีพื้นที่นะครับ เออชายล้วนนะ จริงเหรอสีสีชายล้วนเหรอเขาจะอายน้องไหม น้องเขามีทั้งสี่ชั้นนะ สี่ทับอ๋อนะน้องๆดู พี่พี่สภากับพี่มห้า
เราจะเริ่มทำเขาพอครูประจำชั้นเราจะมาดูนะ เออ
อีเดียวก็พร้อมอ่าเมื่อกี้โอ้เสียงมสี่ทับหนึ่งเลย ระวังนะเพื่อนเขาทำไม่ดีนะเพื่อนเขาทำไม่ดีนะ ยังพอไหว ไม่มีหรอก อ่ะชื่อรางวัลมาแน่ ครับอ้าวเริ่มเลยครับ พร้อมนะผิวสี ผิวสีขอเสียงหน่อยเป็นไงล่ะ บอกให้เขาเสียงหน่อยครับ น้องดูพี่พี่สภากับพี่มห้า อะไรไปเยอะเลยนะ คุยไปเยอะเลยนะ อย่าอายนะพร้อมนะครับ
ชื่อโครงงาน
โอเค มีไหมแก้ปัญหาบูลลี่มีไหม แล้วมีกิจกรรมอะไรที่มัน
ของพวกเราและสร้างความสามัคคีให้กัน แล้วก็ ขอสร้างกิจกรรมและกิจกรรมของงานแล้วก็พัฒนา พวกเราไปเรื่อยๆในด้านคุณธรรม